สวัสดีครับ วันนี้เรามาลงลึกในเนื้อหาชุดหนึ่งที่ผมว่าน่าสนใจมากเลยนะครับ ที่เขานำเสนอแนวคิดว่าประกันชีวิตคือความรักที่วางแผนไว้แล้ว
ค่ะ
ซึ่งมาจากเอกสารที่เอ่อมันเหมือนเป็นสคริปต์รายการวิทยุนะครับ เขาอธิบายมุมมองนี้ไว้ค่อนข้างละเอียดเลย
อืม
วันนี้เราก็จะมาเอ่อมาเจาะดูแก่นความคิดสำคัญสำคัญกันว่าทำไมเนื้อหานี้ถึงเชื่อมโยงเรื่องการเงิน อย่างประกันชีวิตเนี่ยเข้ากับเรื่องของอารมณ์ ความรู้สึก อย่างความรัก ความรับผิดชอบต่อครอบครัวได้ แบบเข้มข้นขนาดนี้ ลองมาดูกันครับ
ใช่ค่ะ เราจะมาวิเคราะห์กันนะคะว่า ข้อคิดหลักๆ ที่เอกสารชุดนี้นำเสนอคืออะไร ทำไมถึงวางกรอบให้ประกันชีวิตเป็นมากกว่าแค่เอ่อผลิตภัณฑ์ทางการเงินธรรมดาธรรมดา
ครับ
แต่เป็นเหมือนสัญลักษณ์ของการแสดงความห่วงใย ความรอบคอบในการวางแผนเพื่อคนที่เรารัก มีประเด็นสำคัญอะไรบ้างที่เนื้อหานี้เขาเน้นย้ำเป็นพิเศษ แล้วก็ใช้เหตุผลหรือว่ากลวิธีอะไรมาสนับสนุนแนวคิดนี้ ซึ่งเอ่อก็น่าจะเป็นประโยชน์นะคะ ในการทำความเข้าใจวิธีการสื่อสารแนวคิดลักษณะนี้ด้วยค่ะ
เปิดมาจุดแรกนี้ผมว่าจับประเด็นได้น่าสนใจมากเลยครับ คือเนื้อหานี้ไม่ได้เริ่มด้วยตัวเลขหรือเงื่อนไขอะไรยากๆเลยนะ
ค่ะ
แต่กลับพุ่งไปที่แก่นของคำว่าความรักเลย มีคำคมๆอยู่ประโยคนึงบอกว่า ความรักที่แท้จริงไม่ได้วัดตอนเราอยู่
อืม
แต่วัดตอนเราวางแผนไว้ให้คนที่เรารัก แม้ในวันที่เราไม่อยู่แล้ว โอ้โห เปิดมาก็แบบทรงพลังเลยนะครับ
เป็นการวางกรอบหรือ framing ที่ชัดเจนมากเลยนะคะ คือตั้งใจเปลี่ยนมุมมองเลย จากแค่การใช้ชีวิตปัจจุบันเนี่ย ไปสู่การคิดถึงอนาคต คิดถึงความไม่แน่นอน
ใช่ครับ
เป็นการสร้างน้ำหนักทางอารมณ์ให้เรื่องนี้ตั้งแต่ต้นเลยค่ะ
ถูกต้องครับ แล้วเขาก็ขยายความต่อไปอีกนะ ว่าคนเราทำประกันชีวิตเนี่ยไม่ใช่เพราะเรากลัวตายนะ แต่เพราะรักคนที่ยังอยู่
อืม เปลี่ยนมุมมองเลย
ใช่ คือเปลี่ยนโฟกัสจากความกลัวของเราเอง ไปเป็นความรับผิดชอบต่อคนอื่นแทน เนื้อหานี้เขาเชื่อมโยงให้เห็นภาพเลยว่า การที่เราทำงานหนักทุกวันเนี่ย หาเลี้ยงครอบครัว ดูแลลูก ดูแลพ่อแม่ อันนั้นก็คือความรักที่เราทำอยู่แล้วล่ะ
ค่ะ เป็นภาคปฏิบัติ
ครับ แต่เขาก็ชี้ให้เห็นว่าถ้ามันเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นมาจริงๆ ไอ้สิ่งที่เราทำอยู่ทุกวันเนี้ยมันอาจจะสะดุดหรืออาจจะไม่พอ
อืม
ประกันชีวิตก็เลยถูกเสนอขึ้นมา เป็นเหมือนเครื่องมือที่จะมาช่วยเอ่อต่ออายุของความรักให้ยืนยาวกว่าอายุของเราคำนี้ผมว่ามันมันลึกซึ้งกินใจดีนะครับ
การใช้คำว่าต่ออายุของความรักนี่เป็นตัวอย่างที่ดีเลยนะคะ ของการใช้ภาษาแบบอุปมาอุปไมยหรือ metaphor
ครับ
คือไม่ได้แปลตรงตัว แต่สร้างภาพในใจให้ผู้ฟัง ว่าการวางแผนทางการเงินแบบนี้เนี่ย มันเหมือนการสืบทอดเจตนารมณ์ความรักให้มันอยู่ต่อไปแม้ว่าคนทำจะไม่อยู่แล้ว
อ่าฮะ
เป็นการยกระดับผลิตภัณฑ์ทางการเงิน ให้มีความหมายทางใจมากขึ้น ซึ่งอันเนี้ยเป็นกลยุทธ์การสื่อสารที่สำคัญมากในเนื้อหานี้เลยค่ะ เพื่อให้มันเชื่อมโยงกับเอ่อแรงจูงใจด้านอารมณ์ของผู้ฟังได้
แล้วเพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้นไปอีกนะ เนื้อหานี้เขาก็เสนอสิ่งที่เรียกว่าสามเหลี่ยมทางการเงินขึ้นมาอธิบายครับ
อ๋อ สามเหลี่ยมทางการเงิน
เขาชี้ให้เห็นว่าคนส่วนใหญ่มักจะโฟกัสไปที่การเพิ่มรายได้ หรือไม่ก็พยายามลดรายจ่ายใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ส่วนใหญ่จะคิดถึงสองมุมนี้ก่อน
แต่กลับมองข้ามหรืออาจจะให้ความสำคัญน้อยไปกับขาที่ สาม คือขาความมั่นคง ซึ่งถ้าขาดขาความมั่นคงนี้ไปเนี่ยชีวิตก็อาจจะไม่สมดุล
อืม
เหมือนโต๊ะที่ขาหักไปข้างหนึ่ง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เห็นภาพเลยค่ะ มันพร้อมจะล้มได้ตลอด
ครับ มันพร้อมจะล้มได้เสมอเลย เพราะเอกสารนี้เขาย้ำว่ารายได้ประจำของเราเนี่ยไม่ว่ามากน้อยแค่ไหน มันก็มีความไม่แน่นอนแฝงอยู่เสมอ
ถูกต้องค่ะ อาจจะหยุดเมื่อไหร่ก็ได้
ใช่ครับ อาจจะหยุดจากอุบัติเหตุ เจ็บป่วยกระทันหัน หรือว่าเสียชีวิต แต่ในทางกลับกัน ไอ้รายจ่ายต่างๆ ที่จำเป็นในชีวิตประจำวัน มันไม่เคยหยุดตามไปด้วยเลย
จริงค่ะ ค่าเทอมลูก ค่าผ่อนบ้าน
ใช่ครับ ค่ารักษาพยาบาล ค่าดูแลพ่อแม่ที่แก่เฒ่า ยังไงก็ต้องจ่ายต่อไป เนื้อหานี้เขาเลยสรุปค่อนข้างตรงไปตรงมาเลยนะ ว่าประกันชีวิตคือเสาหลักที่ค้ำให้ความรักไม่ล้ม
อืม
เป็นเครื่องมือที่ออกแบบมาเพื่อสร้างความต่อเนื่องทางการเงินให้คนที่อยู่ข้างหลังเรานะครับ
แนวคิดสามเหลี่ยมทางการเงินจริง ๆ แล้วมันก็สอดคล้องกับหลักการวางแผนการเงินพื้นฐานทั่วไปนะคะ
ครับ
ที่ต้องดูทั้งเรื่องรายได้ รายจ่าย แล้วก็การป้องกันความเสี่ยง แต่สิ่งที่น่าสังเกตในวิธีนำเสนอของเอกสารนี้คือ การจัดวางตำแหน่งของความมั่นคง หรือการป้องกันความเสี่ยงผ่านประกันชีวิตเนี่ยให้เป็นเหมือนเอ่อฐานรากเลยอะ
เป็นฐานเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ เป็นฐานที่สำคัญมาก ๆ ไม่ใช่แค่ส่วนเสริมหรือทางเลือกนะ แต่เป็นฐานที่ค้ำอีกสองมุมเอาไว้เลย การเน้นย้ำแบบนี้เนี่ย มันสร้างความรู้สึกว่าการจัดการความเสี่ยงเป็นเรื่องพื้นฐานอันดับแรกที่ต้องมีก่อนจะไปคิดเรื่องอื่นต่อ
การวางตำแหน่งให้ความมั่นคงเป็นฐานรากแบบนี้ เหมือนกับส่งสัญญาณว่าถ้าฐานนี้ไม่แน่นเนี่ย ส่วนอื่นๆ ทั้งรายได้หรือการจัดการรายจ่าย ก็อาจจะสั่นคลอนได้ง่าย ๆ เลย ถ้าเจอเรื่องไม่คาดฝันเข้ามา อย่างนั้นหรือเปล่าครับ
ถูกต้องค่ะ แนวทางการนำเสนอแบบนี้มีนัยยะว่าความมั่นคงที่ได้จากการป้องกันความเสี่ยง ในที่นี้ก็คือประกันชีวิตเนี่ยเป็นสิ่งที่ต้องสร้างก่อนเป็นอันดับแรก
อ๋อ
เพื่อให้แผนการเงินด้านอื่น ๆ ไม่ว่าจะเป็นการออม การลงทุน การใช้จ่าย มันเดินหน้าต่อไปได้แม้ในสถานการณ์วิกฤต
ครับครับ
มันเป็นการจัดลำดับความสำคัญที่เน้นเรื่องการปกป้องหรือ protection เป็นหลัก ซึ่งก็เป็นมุมมองหนึ่งในการวางแผนการเงินนะคะ แต่อาจจะต่างจากแนวทางอื่นบ้าง ที่อาจจะให้น้ำหนักกับการสร้างความมั่งคั่ง หรือ wealth accumulation ควบคู่กันไปเลยตั้งแต่ต้น
เพื่อให้เห็นภาพผลกระทบจริง ๆ ในสถานการณ์ต่าง ๆ นะครับ เนื้อหานี้เขาก็ยกตัวอย่างขึ้นมาประกอบหลายกรณีเลย
ค่ะ เล่าเรื่องประกอบ
กรณีแรกที่พูดถึงคือ ถ้าชีวิตสั้นเกินไป มีการเล่าเรื่องจริงของลูกค้าคนหนึ่งอายุแค่ สามสิบแปด ปีเอง เป็นหัวหน้าครอบครัว มีภรรยามีลูกเล็กสองคน
โห อายุยังน้อยอยู่เลยนะคะ
ใช่ครับ แต่ประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตกระทันหัน ก็เป็นเรื่องน่าเศร้ามาก แต่จุดเปลี่ยนคือ เขามีการทำประกันชีวิตเอาไว้ทำให้มีเงินสินไหมทดแทนให้ครอบครัว หนึ่ง ล้านบาท
หนึ่ง ล้านบาทแม้ว่าเอ่อในปัจจุบันอาจจะฟังดูเหมือนไม่เยอะมากสำหรับค่าใช้จ่ายยาวๆนะคะ แต่ในภาวะฉุกเฉินที่เสาหลักครอบครัวเพิ่งจากไปเนี่ย เงินก้อนนี้สำคัญมากๆเลยนะคะ ในการประคองสถานการณ์เฉพาะหน้า
ใช่เลยครับ เอกสารนี้บอกว่าเงินก้อนนี้มีความหมายมากจริง ๆ เพราะช่วยให้ภรรยาต้องเจอการตัดสินใจที่มันยากลำบาก อย่างเช่น ต้องขายบ้านที่อยู่หรือเปล่า หรือลูกต้องหยุดเรียนกลางคันไหม
อืม
เงินก้อนนี้ก็เลยเปรียบเหมือนพินัยกรรมเงินสด
ค่ะ ค่ะ
ที่ส่งมอบได้ทันที แล้วก็เป็นหลักฐานที่จับต้องได้ของสิ่งที่เรียกว่า ความรักที่วางแผนไว้ล่วงหน้า
อืม
คือดูแลครอบครัวต่อไปแม้ตัวจะไม่อยู่แล้ว
การใช้เรื่องเล่าหรือ storytelling ที่มีรายละเอียดที่มันสะเทือนอารมณ์แบบนี้เนี่ย เป็นเทคนิคสำคัญที่เอกสารนี้ใช้เลยนะคะ
ครับ
เพื่อแสดงให้เห็นถึงประโยชน์ที่เป็นรูปธรรม แล้วก็ผลกระทบทางอารมณ์ที่อาจเกิดขึ้นได้จริง ๆ ในสถานการณ์ที่มันเลวร้าย มันทำให้แนวคิดที่เป็นนามธรรมอย่าง ความรักที่วางแผนไว้เนี่ย มันดูจับต้องได้มากขึ้นผ่านเรื่องราวของคนจริง ๆ หรืออาจจะสร้างขึ้นมาให้เหมือนจริงก็ได้ค่ะ
นอกจากกรณีที่ชีวิตอาจจะสั้นกว่าที่คิดแล้วเนี่ย ก็ยังมีมุมมองสำหรับกรณีตรงข้ามด้วย คือถ้าชีวิตยืนยาว
อ๋อ มีมุมนี้ด้วย
ครับ เนื้อหานี้พูดถึงประกันชีวิตบางแบบ ที่มีลักษณะเหมือนการออมทรัพย์ควบคู่ไปด้วย
ค่ะ แบบสะสมทรัพย์
ใช่ครับ คือเมื่อเราส่งเบี้ยไปครบตามสัญญา แล้วเรายังมีชีวิตอยู่ ก็จะได้เงินคืนก้อนหนึ่ง พร้อมผลตอบแทนตามที่ตกลงกันไว้ ซึ่งเงินส่วนนี้เนี่ยก็เอาไปใช้เป็นเงินออมเพื่ออนาคต หรือเป็นเงินกองทุนชีวิตส่วนตัวไว้ใช้ตอนเกษียณได้
จุดนี้เป็นการขยายขอบเขตประโยชน์ของประกันชีวิตให้กว้างขึ้นนะคะ จากเดิมที่คนส่วนใหญ่จะนึกถึงแค่เรื่องความคุ้มครองตอนเสียชีวิตเป็นหลัก
ใช่ครับ
อันนี้มาครอบคลุมถึงมิติของการวางแผนเพื่อการมีชีวิตอยู่อย่างมีความสุขในระยะยาวด้วย คือเรื่องเกษียณนั่นเอง
ครับ เนื้อหาในส่วนนี้เขามองว่าการทำประกันลักษณะนี้เนี่ยมันเหมือนการสร้างวินัยในการออมอย่างหนึ่ง
อืม
เพราะมันบังคับให้เราต้องเก็บเงินสม่ำเสมอตามงวด ซึ่งอาจจะช่วยแก้ปัญหาให้คนที่ไม่ค่อยมีวินัยเก็บเงินเองได้
ค่ะค่ะ
แล้วพอถึงเวลาครบกำหนด ผลลัพธ์ที่ได้ก็เหมือนเป็นของขวัญแห่งความรักที่เรามอบให้ตัวเองในอนาคต
อ๋อ รักตัวเองด้วย
ใช่ครับ เป็นการดูแลตัวเองตอนแก่ ซึ่งก็เชื่อมโยงไปถึงแนวคิดเรื่องการรักตัวเองหรือ self love ด้วย ไม่ใช่แค่วางแผนเพื่อคนอื่นอย่างเดียว
เป็นการเชื่อมโยงที่น่าสนใจนะคะ เพราะทำให้เห็นว่าการวางแผนผ่านเครื่องมือนี้ ไม่ได้มีแค่มิติเดียวคือการปกป้องคนข้างหลังหรือ protection เท่านั้น แต่ยังตอบโจทย์เรื่องการสะสมทรัพย์สินหรือ accumulation เพื่อเป้าหมายระยะยาวของตัวเองได้ด้วยทำให้ผลิตภัณฑ์มันดูมีประโยชน์รอบด้านมากขึ้นในสายตาคนรับสารนะคะ
และกรณีสุดท้ายที่เนื้อหานี้ยกมาพิจารณาคือ ถ้าเจ็บป่วยครับ
อันนี้ก็เรื่องใหญ่เหมือนกันนะคะ
ใช่ครับ ส่วนนี้จะเน้นไปที่ความสำคัญของประกันสุขภาพ และก็ประกันโรคร้ายแรง ว่าเป็นอีกแง่มุมหนึ่งของการแสดงความรัก ความรับผิดชอบเหมือนกัน เพราะถ้าเราเกิดป่วยหนักขึ้นมาเนี่ย โห ค่ารักษาพยาบาลสมัยนี้สูงมากจริง ๆ ครับ
แพงมากค่ะ
การมีประกันส่วนนี้ก็จะช่วยแบ่งเบาภาระทางการเงินของครอบครัวได้เยอะมาก ไม่ต้องเอาเงินเก็บที่อาจจะเตรียมไว้ให้ลูกเรียน หรือว่าใช้ตอนเกษียณของตัวเอง มาใช้จนหมด
อืม
หรือที่แย่กว่านั้นคือ อาจจะต้องขายบ้าน ขายรถ ขายทรัพย์สินที่หามาทั้งชีวิตเพื่อมารักษาตัว
ประเด็นเรื่องค่ารักษาพยาบาลนี้เป็นเรื่องที่ใกล้ตัวมากๆเลยนะคะ แล้วก็เป็นความกังวลอันดับต้นๆของหลายๆคนในยุคนี้อยู่แล้ว
ใช่ครับ
การหยิบประเด็นนี้ขึ้นมาก็น่าจะเข้าถึงความรู้สึกของผู้ฟังได้ง่ายค่ะ
ใช่ครับ เอกสารนี้เขาใช้คำเปรียบเทียบว่า การมีประกันสุขภาพหรือโรคร้ายแรงเนี่ย ก็เหมือนกับการสร้างสวัสดิการที่เราสร้างไว้ให้ตัวเองและครอบครัว
อ๋อค่ะ
เป็นการเตรียมความพร้อมเพื่อรับมือกับความไม่แน่นอนด้านสุขภาพ ซึ่งก็ถือเป็นความรักในอีกรูปแบบหนึ่ง คือความรักที่ไม่ต้องพูด แต่เป็นการเอ่อเตรียมพร้อมไว้แล้ว เพื่อไม่ให้การเจ็บป่วยของเรากลายเป็นภาระหนักอึ้งให้คนที่เรารักต้องแบกรับต่อไป
หากเราลองวิเคราะห์ภาพรวมของทั้ง สาม สถานการณ์จำลองนี้นะคะ คือชีวิตสั้น ชีวิตยืนยาว แล้วก็เจ็บป่วย
ครับ
จะเห็นว่าเนื้อหานี้พยายามครอบคลุมความเสี่ยงและความไม่แน่นอนหลักๆ ที่อาจจะเกิดขึ้นได้ในชีวิตคนเรา โดยนำเสนอประกันชีวิตและสุขภาพในรูปแบบต่างๆ
อืม
เนี่ย เป็นเครื่องมือสำคัญในการรับมือ
อืม
หัวใจสำคัญที่เขาสื่อสารซ้ำๆในทุกกรณีคือการเตรียมพร้อมหรือ preparedness
ครับ การเตรียมพร้อม
ใช่ค่ะ แล้วก็ผูกโยงการเตรียมพร้อมนั้นเข้ากับแนวคิดหลักเรื่องความรับ ความรับผิดชอบต่อครอบครัว แล้วก็ต่อตนเองด้วยค่ะ
มีอีกเรื่องเล่าหนึ่งที่เนื้อหาเนี้ยใช้เพื่อตอกย้ำประเด็นเรื่องเจตนาและความรักนี้ให้ชัดขึ้นไปอีกครับ
ค่ะ มีเรื่องเล่าอีก
เป็นเรื่องของคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยวท่านหนึ่ง ชื่อคุณเอ มีลูกสาววัยแปดขวบ เขาก็กังวลเรื่องอนาคตลูกสาวแหละ ถ้าตัวเองเป็นอะไรไป
อืม สถานการณ์เฉพาะเลยนะคะ
ใช่ครับ เลยตัดสินใจทำประกันชีวิต ให้เหตุผลง่ายๆ แต่ลึกซึ้งมากว่า ผมไม่รู้จะอยู่อีกนานแค่ไหน แต่ผมอยากแน่ใจว่าลูกผมจะไม่เดือดร้อน
โห คำพูดของคุณพ่อ
ครับ เขาก็เลยเริ่มจ่ายเบี้ยประกันเดือนละ สองพัน บาท เป็นเวลา สิบ กว่าปี
เป็นสถานการณ์ที่สะท้อนความรักความห่วงใยของคนเป็นพ่อได้ชัดเจนมากนะคะ แล้วก็เป็นกลุ่มเป้าหมายที่น่าจะรู้สึกร่วมกับประเด็นนี้ได้ง่ายด้วยค่ะ
ใช่ครับ แล้วเรื่องมันก็คือ สิบ ปีหลังจากเริ่มทำประกันเนี่ย คุณเอก็เสียชีวิตกระทันหันจริง ๆ ด้วยโรคหัวใจเฉียบพลัน ซึ่งไม่มีใครคิดเลย
อ้าว จริง ๆ เหรอคะ
ครับ บริษัทประกันก็จ่ายเงินสินไหมตามกรมธรรม์ หนึ่งจุดสอง ล้านบาทให้ลูกสาว เงินก้อนนี้ก็กลายเป็นทุนสำคัญเลยครับ ใช้เป็นค่าเล่าเรียนจนลูกสาวเรียนจบ แล้วก็เป็นทุนตั้งต้นชีวิตต่อไป
โอ้โห มีประโยชน์มากจริง ๆ
เนื้อหาเขาอ้างอิงคำพูดของผู้ดูแลมรดก ซึ่งอาจจะเป็นญาติ หรืออดีตภริยาที่ดูแลเด็กต่อนะครับ ที่กล่าวขอบคุณว่า ถ้าไม่มีเงินก้อนนั้น หนูคงไม่รู้จะเริ่มใหม่ยังไง
เป็นคำพูดที่ทรงพลังมากนะคะ มันสรุปผลกระทบเชิงบวกที่เกิดขึ้นจากเงินก้อนนั้นได้ชัดเจนเลย ในสถานการณ์ที่ยากลำบาก
ครับ และจุดที่เนื้อหานี้ต้องการเน้นย้ำจากเรื่องเล่านี้ ไม่ใช่แค่จำนวนเงิน หนึ่งจุดสอง ล้านบาทนะ
แต่คืออะไรคะ
แต่คือความตั้งใจที่จะปกป้องคนที่เรารักของคุณเอ ซึ่งมันเกิดขึ้นตั้งแต่ สิบ ปีก่อนที่เขาจะจากไปแล้วต่างหาก
อ๋อ เจตนา
ใช่ครับ นั่นคือความหมายที่แท้จริงของประกันชีวิต ตามมุมมองที่เอกสารนี้พยายามจะสื่อสารมาตลอด
เนื้อหานี้ใช้เรื่องนี้เพื่อเน้นย้ำเรื่องเจตนาหรือ intention ที่อยู่เบื้องหลังการตัดสินใจทำประกันอย่างชัดเจนมากเลยค่ะ
ครับ
มันเป็นการเปลี่ยนจุดสนใจจากคุณลักษณะทางเทคนิคของผลิตภัณฑ์ เช่น วงเงินคุ้มครอง ผลตอบแทนอะไรพวกนั้น
อืม
ไปสู่แรงจูงใจหรือ motivation ที่อยู่ลึกๆในใจของผู้ซื้อ คือความรัก ความปรารถนาที่จะปกป้องดูแล
ครับผม
การเชื่อมโยงผลิตภัณฑ์ทางการเงินเข้ากับเจตนาทางอารมณ์ที่ลึกซึ้งแบบนี้โดยตรงเนี่ย เป็นกลยุทธ์การสื่อสารที่ทรงพลังมาก แล้วก็น่าจะเป็นส่วนที่ทำให้สารนี้เข้าถึงใจผู้ฟังได้ง่ายขึ้นค่ะ
พอมาถึงช่วงสรุปนะครับ เนื้อหาก็พยายามรวบยอดแนวคิดทั้งหมดนี้ เข้ากับการวางแผนการเงินในภาพรวม
ค่ะ
โดยสรุปว่า การจ่ายเบี้ยประกันนั้น อย่าไปมองว่าเป็นค่าใช้จ่ายที่เสียเปล่า แต่ควรมองว่าเป็นการลงทุนทางใจ
ลงทุนทางใจ
ใช่ครับ ที่ให้ผลตอบแทนกลับมาเป็นความอุ่นใจ ซึ่งถึงแม้มันจะจับต้องไม่ได้เหมือนเงินปันผลนะ แต่มันมีคุณค่าทางจิตใจสูงมาก
อีกครั้งนะคะที่มีการเปลี่ยนมุมมองคำว่าค่าใช้จ่ายให้กลายเป็นการลงทุน ซึ่งเป็นการใช้ภาษาเพื่อยกระดับความสำคัญของการกระทำนี้ค่ะ
ใช่ครับ แล้วก็กลับไปย้ำที่ภาพสามเหลี่ยมทางการเงินอีกครั้งว่า โครงสร้างทางการเงินที่มั่นคงสมบูรณ์ ตามแนวทางที่เขานำเสนอมาเนี่ย จะต้องมีครบทั้ง สาม ส่วนอย่างสมดุล
ค่ะสามส่วนนั้นคือ
คือ หนึ่ง รายได้ประจำที่เพียงพอและมั่นคง สอง เงินออมและการลงทุน เพื่อสร้างความมั่นคงระยะยาว และ สาม ประกันชีวิตและสุขภาพ เพื่อปิดความเสี่ยง สร้างความมั่นคงพื้นฐาน
อืม ต้องมีครบ
ขาดส่วนใดส่วนหนึ่งไป สามเหลี่ยมนี้ก็อาจจะไม่แข็งแรงพอ มีประโยคเปรียบเทียบปิดท้ายที่ผมว่าน่าสนใจจำง่ายดีคือ รายได้ทำให้เราอยู่ได้ แต่ประกันชีวิตทำให้คนที่เรารักอยู่ต่อได้
มุมมองแบบบูรณาการนี้นะคะนำเสนอประกันภัยในฐานะที่เป็นส่วนประกอบหนึ่งที่เอ่อขาดไม่ได้เลยหรือ indispensable ในโครงสร้างทางการเงินที่มั่นคง
ครับผม
โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อมีภาระที่ต้องดูแลคนอื่นหรือ dependents ซึ่งแนวคิดนี้ก็สอดคล้องกับหลักการวางแผนการเงินแบบองค์รวม หรือ holistic financial planning ในระดับหนึ่งนะคะ ที่มองภาพรวมทั้งหมด
ครับ
แต่การให้น้ำหนักอย่างมากกับส่วนของการป้องกันความเสี่ยงเป็นฐานรากเนี่ย ก็ถือเป็นจุดเน้นที่ชัดเจนของเอกสารนี้ ซึ่งผู้ฟังอาจจะต้องนำไปพิจารณาเปรียบเทียบกับปรัชญา หรือแนวทางการวางแผนการเงินอื่น ๆ ที่อาจจะคุ้นเคยอยู่ ว่ามีจุดเหมือนหรือจุดต่างกันยังไง
อืม
และสิ่งสำคัญคือ การทำความเข้าใจวิธีการที่เอกสารนี้สร้างข้อความโน้มน้าวใจขึ้นมา การเชื่อมโยงประเด็นทางการเงินเข้ากับแรงผลักดันทางอารมณ์ที่ลึกซึ้ง เช่น ความรัก ความรับผิดชอบ การใช้เรื่องเล่าที่กินใจ การวางกรอบให้เห็นเป็นสิ่งจำเป็นพื้นฐาน
ครับ
เหล่านี้เป็นเทคนิคการสื่อสารที่ทรงพลัง ซึ่งการเข้าใจกลไกเหล่านี้ ก็น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับใครก็ตามที่ต้องสื่อสาร หรือทำความเข้าใจประเด็นที่ซับซ้อน และเกี่ยวข้องกับอารมณ์ความรู้สึกค่ะ
โดยรวมแล้วนะครับ สาระสำคัญที่เราสกัดออกมาจากเนื้อหาชุดนี้ ก็คือการส่งสารที่ชัดเจน และก็กระตุ้นเตือนว่าอย่ารอช้าในการวางแผนเพื่อรับมือกับความไม่แน่นอนของชีวิต
ค่ะ อย่ารอบ
เพราะถึงแม้เราจะควบคุมทุกอย่างไม่ได้นะ แต่ความรักที่เราแสดงออกผ่านการวางแผนล่วงหน้าเนี่ยสามารถสร้างหลักประกันที่แน่นอนให้กับอนาคตของคนที่เรารักได้
อืม
เนื้อหานี้เขาวางตำแหน่งให้ประกันชีวิตเป็นเครื่องมือชิ้นสำคัญเลย ที่จะช่วยทำหน้าที่ดูแลคนที่เรารักต่อไป แม้ในวันที่เราไม่ได้อยู่ข้างๆเขาแล้ว
เป็นการสรุปที่ตรงประเด็นกับแก่นสารที่เอกสารนี้ต้องการสื่อเลยนะคะ คือการเปลี่ยนมุมมองต่อประกันชีวิตจากเรื่องเงินเงินทองทองไปสู่เรื่องของหัวใจและความรับผิดชอบค่ะ
ครับ แล้วก็มีประโยคทิ้งท้ายจากเนื้อหาที่ผมว่าชวนให้คิดตามมาก ๆ คือ ความรักที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่ว่าเราให้เขาเท่าไหร่ แต่อยู่ที่ว่าเราวางแผนให้เขาอยู่ได้อย่างไรเมื่อเราไม่อยู่แล้ว
โอ้โห คมมากค่ะ
ก่อนจะปิดท้ายด้วยประโยคที่เน้นย้ำแก่นทางอารมณ์แบบหมดจดเลยว่า ประกันชีวิตไม่ได้ขายด้วยตัวเลข แต่มันขายด้วยหัวใจ ซึ่งก็การสรุปที่ทรงพลัง แล้วก็สอดคล้องกับมุมมองที่นำเสนอมาทั้งหมดจริง ๆ ครับ
เอกสารนี้ได้นำเสนอข้อคิดที่ชัดเจนและหนักแน่นนะคะ ว่าประกันชีวิตคือรูปแบบหนึ่งของการแสดงความรักที่ผ่านการวางแผน และความรับผิดชอบทางการเงินต่อครอบครัว
ครับ
โดยใช้ภาษาที่กระตุ้นอารมณ์ และก็เรื่องเล่าที่เข้าถึงใจ เป็นเครื่องมือสำคัญในการสนับสนุนแนวคิดหลัก ทีนี้คำถามที่น่าสนใจที่เราอาจจะลองนำไปขบคิดต่อกันดู อาจจะเป็นว่า
ครับ
นอกเหนือจากเครื่องมือทางการเงินเฉพาะทางอย่างประกันชีวิตที่เนื้อหานี้เน้นย้ำแล้วนั้น ความรักที่วางแผนไว้ เพื่อสร้างความมั่นคงและดูแลความเป็นอยู่ของคนที่เรารัก ท่ามกลางความผันผวนและความไม่แน่นอนของชีวิตเนี่ย
อืม
การวางแผนเหล่านั้นอาจจะครอบคลุมถึงการกระทำหรือการเตรียมการในด้านอื่น ๆ นอกเหนือจากการซื้อกรมธรรม์ได้อย่างไรบ้าง เพื่อให้คนที่เรารักสามารถดำเนินชีวิตต่อไปได้อย่างมั่นคงไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น